คุณผู้ชมคะช่วงนี้กระแสนางงามมาแรงนะคะ วันนี้ก่อนจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศความคึกคักของการเปิดรับสมัครสาวงามเข้าสู่การประกวด Miss Universe nakhon nayok 2025 กันค่ะ
เรียกได้ว่ากระแสกำลังมาแรงสำหรับ Miss Universe nakhon nayok 2025 ที่ปีนี้จัดเต็มแบบจุกๆกับ PD คุณหมอมาร์ทนายแพทย์ชยพลบัณฑิตสิงห์ซึ่งมีความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการทำเวทีประกวดครั้งนี้เป็นอย่างมาก เพื่อให้ได้นางงามที่จะส่งต่อพลังบวก ส่งต่อคุณค่าให้กับคนแบบไร้ลิมิต
เราต้อนรับผู้หญิงที่มีความสามารถทุกท่านนะครับ ในช่วงอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดอายุสูงสุดนะครับ รับทางออนไลน์ถึงวันที่ 20 เมษายนนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มมีการเก็บตัวว่าเรายินดีรับทุกท่านเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวของ Miss Universe nakhon nayok เรานะครับ
ภายในงานแถลงข่าวเวทีประกวด Miss Universe nakhon nayok 2025 ในช่วงเช้าเป็นการเปิดรับสมัครสาวงามอย่างเป็นทางการ ซึ่งภายในงานมีการร่วมพูดคุยกับบุคคลผู้มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆ เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์และคุณค่าของผู้หญิงไทย พร้อมแขกรับเชิญนางงามนักแสดงเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งค่ะ